สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่อง YouTube วันนี้ รถเทศบาล พวก พนักงานเก็บ ทำความสะอาดมาเก็บขยะแต่เช้ามืดนะคะ แต่เช้านะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ขยันกันดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็มาเก็บกันแต่เช้านะคะ ก็ ขยันดีนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่อง YouTube ขอบคุณ สวัสดีค่ะ